แล้วก็ได้กาแฟสดนะครับ นะ naban cafe นะมีที่ร้านอยู่ที่จังหวัดชัยภูมินะมาทำการจัดบูธอยู่ที่ จัดขายของนะมาขายของนะที่งานเบญจมาศ
เขาจัดเป็น
วังน้ำเขียวนะครับนะ
เมื่อต่างเราก็รักจากเพลงกลัวช้ำใจ ใจเรานั้นแน่นอน ขอให้เธอมั่นใจรักจริงรักเธอจริงแน่ใจขอบอก ก่อนตัดใจร่างลา โอ้ใช่ รักเธอ คิดถึงเธอ เฝ้า ครวญหา
กาแฟ naban cafe
ชัยภูมิค่ะ
อยู่ที่ไหนครับ
จังหวัดชัยภูมิค่ะ
ชัยภูมิอ๋อมาตั้งบูธที่นี่เลย
ไม่ใช่คนที่นี่ค่ะเพิ่งมาขายปีแรกเห็นเขามาขาย
อ๋อเพิ่งมาขายงานเบญจมาศโดยเฉพาะใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
naban cafe นะครับ มาขายที่งานเบญจมาศวังน้ำเขียวเป็นปีแรกเลยนะ นะครับก็มีหน้าร้านไหมครับ
มีอยู่จังหวัดชัยภูมิค่ะอำเภอจตุรัสจังหวัดชัยภูมิ
อ๋อที่ชัยภูมิเลย อ๋อ ก็มีหน้าร้านที่จังหวัดชัยภูมิเลยนะครับ เป็นกาแฟที่มีทุกรสชาติเลยนะครับ นะครับ
40ค่ะถ้าเป็น130
เอามาค่ากัน
กิจกรรม กิจกรรมที่
ครับ แล้วก็ได้กาแฟสดนะครับ นะ naban cafe นะมีที่ร้านอยู่ที่จังหวัดชัยภูมินะมาทำการจัดบูธอยู่ที่ จัดขายของนะมาขายของนะที่งานเบญจมาศ วังน้ำเขียวนะครับนะ ก็ ใครอยู่ มางานเบญจมาศก็สามารถมา ซื้อกาแฟนะ ได้เลยนะครับ หรืออยู่ที่ชัยภูมิก็มี หน้าร้านเหมือนกันนะครับนะ ตามที่ แม่ค้าเมื่อกี้ได้บอกไปนะ สำหรับวันนี้ครับพาทุกท่านรับชมบรรยากาศนะ ช่วงเย็นๆนะในงานเบญจมาศ นะครับผู้คนก็ยัง เยอะกันอยู่นะมาถ่ายรูปกัน นะครับ ขอฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนครับเดี๋ยว พบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ